เมื่อชิม่อนเปิดเพลงผิด
มึงอย่าลืมดิ ว่ากูเนี่ยแหละสำคัญที่สุดในแผนการนี้
ไอ้เว็บมึงอย่าบอกว่านั่นคือ
ใช่ นี่แหละ อาวุธสำคัญที่เราจะจัดการกับผอ.ได้
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางที อาจ
โทษใส่ผิดหน้า
และนี่คือสิ่งที่ฉันนึกถึง
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้